คนข้างในอยู่ไหมครับ ออกมารับหน่อย
โอ๊ยตายแล้ว
ตัวเอง
มาต้อนรับหน่อย
ว่าไงว่าไงตัวเอง
เขามาหาครูหรือเปล่าตัวเองออกไปดูซิ
ได้จะเขาเอาไปดูให้นะไม่ต้องห่วงรอแป๊บหนึ่ง
เออ จ้า
สวัสดีครับคือผมจะมาตาม
สวัสดีค่ะ
ฮะ จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น
โอ้โห ไอ้นั่น
คืนเพ็ญ
ชักหึงแล้ว
มองเข็นเย็นตา
สนุกไหมล่ะ
ตา
ตายไปเลยวะ
เฮ้ย
อะไรนะ
แม่งเอ้ยมึงทำอะไรมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ตัวเองยังเป็นของเขาอยู่เปล่าวะ
เพราะกูอยากมีผัวสองคนน่ะ
โอ้โห
โอ้
เร็วยันเล็บใครขอโทษใครครับเนี่ย
แจ๋วเลย
นี่แฟนฉัน
แฟนคุณเหรอ
แกเป็นใครเนี่ย
แกแก
ฮะ
บอกให้แฟนแกเอาพวงหรีดออกจากหัวเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่ดูนี่ของว่าเขาอ่ะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่เป็นดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้อ๋อ
มาหาใคร
พี่ผมมาหาโขมพัดนะครับ
มาหาโอ้โหมาพัด
โขมพัด
โอ้นั่งนั้นเข้าไปข้างในเลยมี
อยู่ไงเหรอ
มีธุระด่วนเปล่าเนี่ย
มีมีธุระด่วน
ท่าทางจะรีบน่าดู
แดงๆนี่ใช่ไหม
ว่า
แดงๆเลย
ต้องแยกจากกันจริงๆเจ้าพี่ก็ห้ามเจ้าชู้ที่ไหนนะเบียคะ
อ้าวพี่จะไปเจ้าชู้ที่ไหนได้พี่มีเจ้าคนเดียวจริงๆพี่เนี่ย
ไอ้พวกแก่ทุดงหมดแล้ว
เอ้าเอ้าใครเนี่ย
ถวายบังคมสมค่าฝ่าบาท กระหม่อมฉัน ให้นามว่ามหาดเล็กสะพาน
ทำไม
วัด
ชื่อเดียวกับวัดเลยนะ
มึงเพิ่มวัดมาอีกสักหน่อย
มหาดเล็กสะพานได้นำคำมาบอกว่าตอนนี้พระองค์ท่านเหมันมีคำสั่งให้พระองค์ท่านเสด็จกลับเมืองถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนพะยะค่ะ
เสด็จแม่มีคำสั่ง
ใช่พะยะค่ะ
จะกลับแล้ว
แล้วเขาล่ะ
เธอบดี
เพคะ
เห็นทีเนี่ย เราต้องแยกทางกันจริงๆแล้วนะ
ไม่เป็นไรเพคะท่านพี่อาจจะมีเรื่องสำคัญเราทั้งสองคนก็ต่างมีหน้าที่ที่จะทำเอาไว้มีโอกาสแล้วค่อยพบกันนะเบคะท่านพี่
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่สัญญาที่พี่พูดเอาไว้ทุกถ้อยคำพี่เนี่ย จะมารับเจ้าไปแต่งงานแน่นอน
เพคะแล้วน้องจะรอไว้พบกันนะเบคะท่านพี่
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม พี่ไปก่อน แล้วเจ้าเนี่ยดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ ถ้ามีโอกาส พี่จะรีบกลับมาหาเจ้าทันที
มึงไม่หึงเลยไง ล้อเล่นนะแม่ ทำไมงอนไปได้
อย่าอาบน้ำนะรักษากลิ่นนี้เอาไว้ รู้เปล่า
อืม
ฉุนได้ที่
รักเอ้ยรักมันจะไม่ลืมวัน คำมั่นสัญญา รักเอ้ยรักมันจะไม่ลืมวัน
เมียเมีย
คำมั่นสัญญา จะไม่คิดหลบหน้าโอ้การดา จงเชื่อใจ จะไม่คิดมีใหม่โอ้สามวัย จงเชื่อค
น้องก็รักพี่โอ้คนดีที่พี่จงจ
เมีย
พี่จะจำเอาไว้
ำน้องก็รักพี่โอ้คนดีที่พี่จงจำอย่าให้น้องต้องโชคช้ำให้พี่จงจำจำให้คือใจ
ต้องให้ติดต้องให้ติด
อย่าได้คิดมีอายโอ้ยอดดวงใจ
เขาจะกลับแล้วนะ
พี่ไปก่อน
ให้พี่จงจำ
สัญญาพี่จะกลับมารับเจ้าแน่นอน
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
ไว้เจอกันนะสุรบดี
ฉุนกึก
แม่นะข้าหลวงกลับได้แล้ว
ไปก่อนนะหญิง
ชมการแสดงต่อไปครับ